ทั้งหมดที่เป็นวิกฤตที่เกิดขึ้นก็ทำให้คนต้องหาแนวคิดครับว่าต้องหาอาชีพตัวเองใหม่เพราะว่าบางคนนั้นตกงานแล้วนะครับบางคนก็กำลังอยู่ในช่วงที่กำลังจะตัดสินใจว่าตกลงจะเปลี่ยนงานอะไรดีอย่าไปเลือกงานนะครับถ้าพลิกมุมคิดนิดนึงจะพบว่ามีอาชีพบางอย่างก็เป็นงานและเลี้ยงปากเลี้ยงท้องของเราได้ไปดูรายงานพิเศษชิ้นนี้ครับเป็นอาชีพที่เรียกกันว่าตบหน้าติดตามจากรายงานพิเศษครับ
การตบตีไม่ใช่เรื่องเสียหายเสมอไปค่ะ วันนี้คุณผู้ชมอาจต้องปรับทัศนคติกันใหม่ เพราะเรากำลังจะแนะนำอาชีพใหม่ที่นอกจากจะมีคนมาให้ตบแล้ว ยังได้เงินใช้ด้วยค่ะ
นี่ค่ะ มันจะทำให้หน้าเราเนี่ยตึงแล้วก็กระชับแล้วก็เครื่องสำอางเนี่ยใช้น้อยที่สุด ใช้น้อยที่สุด
คุณกุ้งเขมิกาได้ชื่อว่าเป็นตำนานตบนม หลังจากยึดอาชีพแก้ปัญหาทรวงอกให้สาวน้อยสาวใหญ่มานานกว่า ยี่สิบ ปี วันนี้เธอได้ใช้พรสวรรค์บวกกับความคิดริเริ่ม สร้างภูมิปัญญาตบหน้า ที่อาจเรียกได้ว่าเป็นเจ้าแรกของประเทศ ปรับเปลี่ยนรูปทรงใบหน้าให้ดูเข้ารูป หน้าเด็กลง ลบรอยย่นรอยตีนกา ปรับเพิ่มโงเห้ง หรือแม้แต่ตบหน้าให้เหมือนดาราคนโปรด ซึ่งตอนนี้คุณกุ้งบอกว่าใบหน้าดาราเกาหลีกำลังมาแรงค่ะ การตบหน้าแก้ปัญหาเฉพาะจุดใช้เวลา สิบห้า นาที ราคาจุดละเก้าร้อยเก้าสิบบาท
แต่ก็อันดับแรกก็จะ
แต่ถ้าเต็มคอร์สต้องถูกตบหน้าสี่ครั้งปรับจนกว่าจะได้รูปใช้เวลาไม่เกิน
จะมีตบหน้ามีสามแบบนะคะแบบที่หนึ่งก็
หนึ่ง เดือนค่ะ ช่วงนี้เศรษฐกิจไม่ค่อยดี มีคนมาขอเรียนวิชาตบหน้ากันมาก แต่ไม่ใช่ทุกคนที่ทำได้นะคะ เพราะเทคนิคนี้ใช้มือล้วนๆค่ะไม่ต้องใช้ครีมหรือเครื่องสำอางช่วยบำรุง
ตรงนี้ไงก็ไปโหนกไปแหลมอะไรเงี้ยค่ะ
คุณกุ้งจึงค่อนข้างเลือกลูกศิษย์
ก็จะดึงได้ขึ้นเป็นเซนเลยตอนนี้เศรษฐกิจไม่ดีแล้วก็หรืออะไรเงี้ยลูกค้าจะเครียดเครียดก็มาตบหน้ากัน เยอะมาก
ความสวยค่ะแอ๊บแบ๊ว
เยอะมาก คือมันเป็นอะไรที่ไม่รู้จะไปไหนมันเครียดปวดหัวไปหมดอะไรเงี้ย ก็เลยบอกว่างั้นก็
ค่ะ
มาตบหน้ากันดีกว่า
รักตัวเองตบหน้าดีกว่า
ค่ะ
ให้รางวัลกับชีวิต
แต่ว่าไอ้ร้านเสริมสวยที่อื่นสปาที่อื่นไม่มีตบหน้าเหมือนเราใช่ไหมคะ
ไม่มีค่ะ เพราะว่าการตบหน้าเนี่ยมันเป็นการบอกลูกค้าไปในตัวว่าเราไม่ได้นวด
อืม ค่ะ ค่ะ
เราไม่ได้นวดนวดนวดอย่างนี้ไม่ใช่นะคะ เราตบก็คือตบ
ค่ะ
วิธีตบก็อย่างที่เห็นนี่แหละค่ะ ไม่ต้องใช้กำลังตบฉาดแบบรุนแรง แค่ให้สะเทือนเล็กน้อย ใบหน้าจึงไม่บวมช้ำ ใช้ทั้งหน้ามือ หลังมือและสันมือ ทำเงินเลี้ยงชีพจนสามารถเปิดร้านให้บริการตบหน้าที่ย่านรามอินทราซอย หกสิบห้า ได้ ไม่แน่ว่าต่อไปภูมิปัญญาตบหน้าแบบไทยๆ อาจจะได้โกอินเตอร์เหมือนนวดแผนโบราณที่ติดลมบนไปแล้วนะคะ หวังว่านี่จะเป็นอีกอาชีพหนึ่งที่เป็นแรงบันดาลใจให้คนไทยไม่ย่อท้อต่อวิกฤตเศรษฐกิจค่ะ
แม่ไม่น่าเชื่อนะครับระมัดระวังกันนิดหนึ่งต้องให้ผู้เชี่ยวชาญโดยเฉพาะสำหรับพิธีของการตบหน้าแล้วก็กลายเป็นอีกอาชีพหนึ่งกันนะครับอ่ะ